สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook หลังจากที่ Facebook อัปเดตใหม่ ฟังก์ชันต่างๆก็จะเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนภาษา ให้เป็นภาษาต่างๆ ตามที่เราต้องการนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป คลิกเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าหลักของบัญชี Facebook ใช่ไหมคะ ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้ ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน้าเมนูให้เพื่อนๆเลื่อนลงมา จะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้มาเลือกที่การตั้งค่า ในหน้านี้ให้เลื่อนลงมานะคะ อ่า เราจะเห็นรูปโลกตัวนี้ ภาษาและภูมิภาคให้เลือกตัวนี้ค่ะ ในส่วนตรงนี้จะมีแถบเมนูหลายๆเมนูให้เรามาเลือกด้านบนนะคะ ตรงนี้ ภาษาที่ใช้สำหรับปุ่มชื่อเรื่องและข้อความอื่นๆจาก Facebook คลิกตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็มาเลือกภาษาที่ต้องการเปลี่ยน ในบัญชี Facebook ได้เลยนะคะ อ่า ปุ้ยเลือกเป็นอังกฤษนะคะ อ่า ตอนนี้ระบบเขาเปลี่ยนภาษาให้เราแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปนะคะ ในส่วนหน้านี้จะมีบางตัวที่ภาษายังไม่เปลี่ยนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ให้เราออกจากโปรแกรมของ Facebook ไปก่อนนะคะ ปิดโปรแกรมออกไปเลย แล้วก็ให้เรามาเข้าแอปใหม่อีกรอบนะคะ เดี๋ยวลองมาดูตรงแถบเมนูที่เมื่อกี้ยังไม่เปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ อาจจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนให้เราแล้วเป็นภาษาที่เราต้องการ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนบัญชี Facebook ให้เป็นภาษาที่เราต้องการได้ค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ